สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ คุณผู้ชมคะ พูดถึงพี่ “หนุ่ม กรรชัย” นะคะ ช่วงหลังมานี่ก็จะมีการรายงานข่าวเช้าเกาะกระแสเกี่ยวกับเรื่องของวงการสงฆ์มาโดยตลอด ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเสื่อมศรัทธาในศาสนาลงบ้างเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเสื่อมศรัทธาทางศาสนาลงบ้างหรือเปล่านะ
สลดใจเนอะพุทธศาสนาเองเนี่ยกำลังเสื่อมโทรมมาก
ท่ามกลางกระแสข่าวเช้าในวงการพระพุทธศาสนาตั้งแต่พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เสพเมถุนกับสีกาพระดังร่วมมือกับหมอดูฉ้อโกงเงินบริจาครวมถึงผู้วิเศษอย่างรู้ฟ้าดินมีวีรกรรมหากินกับความเชื่อของคนงานนี้พิธีกรชื่อดังอย่าง “หนุ่ม กรรชัย” ที่ตีแผ่ความจริงในวงการสงฆ์ก็ยอมรับว่าสลดใจกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่ตนก็ไม่เสื่อมศรัทธามองว่าผิดที่บุคคลไม่ใช่ศาสนาไม่อยากให้ทั้งคนดีและพระดีรู้สึกท้อแท้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พุทธเนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเป็นสถาบันนะนะเป็นองค์กรเป็นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องต้องอยู่กับกับศาสนาของเรา พี่ว่าเรื่องพวกนี้ถ้ามันจะไม่ดีมันจะเลวมันก็เป็นเลวที่ตัวบุคคลก็สงสารท่านนะสงสารท่านสงสารพระที่ดีๆนะครับก็ก็อยากจะไม่อยากให้เหล่าพุทธศาสนิกชนหรือสาธุชนทั้งหลายเนี่ยไปท้อหรือว่าเอ่อมองว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้มันจะทำให้ศาสนาล่มสลายอะไรเงี้ยคือคืออย่าไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันนั่นแหละใครมีข้อมูลไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ก็ส่งเข้ามาได้สื่อปัจจุบันเนี่ยมันก็สามารถที่จะหยิบยื่นนะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความเป็นธรรมความชอบธรรมให้กับสังคมได้มากขึ้นอะไร
ส่วนการคืนจอเงินในรอบ สิบสี่ ปีของ “หนุ่ม กรรชัย” ในภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกกับบทบาทครูกะปิที่เพิ่งปิดกล้องไปเจ้าตัวเผยว่าตนเป็นเพียงนักแสดงรับเชิญในเรื่องรับประกันความสนุกก่อนจะพูดขำๆว่าจะเป็นผลงานที่น่าจดจำหรือเป็นตราบาปในชีวิตกันละเนี่ย
ส่วนพี่นีโน่ เมทนีนะคะก็เจอเรื่องเซ็งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอานาฬิกาหรูเนี่ยไปซ่อม แล้วก็โดนช่างซ่อมของร้านนะคะขโมยนาฬิกาลูกค้าไป สิบเอ็ด เรือน แล้วในนั้นก็มีของพี่นีโน่ติดอยู่ด้วย สอง เรือนนะคะ เขาเอาไปจำนำค่ะคุณผู้ชมเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์ ตอนนี้ถูกตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้นาฬิกากลับคืนมานะคะ วันนี้รายการตกมันก็ต่อสายตรงถึงพี่นีโน่นะคะ เจ้าตัวก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คือจริงๆอ่ะทราบเรื่องแต่ก็แบบ คือสองจิตสองใจอยู่ก็พยายามดูนัดเขานัดวันที่สองกับวันที่ห้าว่าเขาจะคืนนาฬิกาพี่เขาบอกเขาออกมาจากร้าน
เออ
แต่ว่าโชคดีว่าพี่อ่ะคุยกับเจ้าของร้านแต่พี่ก็บอกว่าพี่ขอเสี่ยงดูหน่อยเผื่อมันจะคืนจริงๆ
อ่า
แต่ปรากฏว่าไม่คืนแล้วก็เอาค่าซ่อมไปอีกหมื่นสาม
พี่พี่โน่คนคนนี้เราให้เขาไปซ่อมบ่อยไหมหรือเป็นครั้งแรกหรือก่อนหน้านี้ใช้บริการ
ไม่ครับซ่อมมาตั้งนานแล้วครับเจ้าของร้านเนี่ยก็ไว้ใจได้อะไรได้ก็คุยกันดีปรากฏว่าไอ้ช่างนี่แหละมันไปเปิดตู้เซฟแล้วเอาของไปหมดเลยตอนเนี้ยก็อายัดของที่อยู่ในโรงจำนำไว้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวคราวนี้ก็ดูว่าเจ้าของร้านเขาจะทยอย จ่ายไงมันมีกฎหมายคุ้มครองของของผู้ประกอบการโรงรับจำนำอยู่อะครับ
ครับ อืมทีนี้
ใช่ไหมครับมันมันก็มันก็ยากที่จะไปเอาของเขามาฟรีๆไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเจ้าของร้านเขาจะไปถ่ายคืนมายังไงหรือว่า
ครับ
หรือว่าครึ่งทางไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวก็ลองคุยกับกับคนที่ผู้เสียหายทั้งหมดนะครับที่เป็นลูกค้าเขาด้วย
ครับๆครับ
โอ้โห เป็นเราเราก็เซ็งเหมือนกันนะนะคะคุณผู้ชม มาต่อกับแม่บุ๋มปนัดดานะคะ หลังจากที่ลุยงานมา สอง เดือนเต็มเลยค่ะ เพื่อช่วยเหลือทหารกล้าและพี่น้องบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ประกาศปิดโครงการช่วยเหลืออย่างเป็นทางการ แต่ภารกิจก็ไม่จบเพียงแค่นี้หรอกค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ปกป้องประเทศไทยค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ทีมทหารด้วยนะตำรวจทุกคนนะคะคุณครูทุกๆคนค่ะที่ดูแลนักเรียนดีมากๆโดยเฉพาะน้องๆนะคะที่วันนั้นไม่ได้ยินแม้แต่ทั้งเสียงระเบิดอ่ะขอบคุณพี่น้องประชาชนค่ะที่คอย support นะคะ ในทุกๆงานที่เราทำขอบคุณคนในวงการบันเทิงด้วยค่ะที่คุณเป็นพลังสำคัญจัดคอนเสิร์ตเอ่ยอะไรเอ่ยที่สำคัญคืออยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ ที่เกิดเรื่องที่มีเหตุปะทะกันคุณเข้มแข็งมากคุณให้ใจกับประเทศชาติมากคุณบอกแค่ว่าลำบากไม่เป็นไร แต่ขอให้ประเทศไทยอย่าเสียพื้นที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวคำนี้ผมจำได้แม่นเลย
ประกาศปิดโครงการคืนรอยยิ้มสู่คนไทยในชายแดนโดยดรปนัดดาวงผู้ดีวันนี้แล้วล่ะค่ะหลังสองเดือนเต็มมูลนิธิองค์กรทำดีลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและกองทัพทหารที่ปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านรุนจังหวัดสุรินทร์นำโดยบุ๋มปนัดดาจัดพิธีถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์สิบห้ารูปเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเหล่าทหารกล้าสิบห้านายที่เสียสละจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนพร้อมทั้งมอบเสื้อผ้าและถุงยางชีพให้ประชาชนสามร้อยครอบครัวโดยมีศิลปินหญิงทิติการและอรชรเชิญยิ้มเดินทางมาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ
ก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่าชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะไปต้องเดินอยู่ตามขอบชายป่าที่มีทุ่นระเบิดอยู่แถวนั้นซึ่งมันเป็นแบบอะไรที่ใหญ่ใหญ่เกินตัวของบุ๋มที่เคยคิดไว้มากเลยค่ะแต่เราก็ภูมิใจทุกในทุกๆอย่างที่เราทำจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเป็นโฆษกจิตอาสาสบทกเนาะ อันนี้ก็เป็นงานใหญ่ระดับประเทศที่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตจะต้องเอารื้อฟื้นทั้งงานภาษาอังกฤษทั้งงานภาษาไทยนะคะเอามาใช้ทั้งหมดเลยเป็นงานหนึ่งที่ภาคภูมิใจเช่นเดียวกันคำว่าลังเลไม่เคยเกิดขึ้นค่ะเรามองแค่แค่อย่างหนึ่งว่าเราจะทำอะไรให้อีกได้ไหม มองแค่นี้เองจริงๆเราได้เจอน้ำตาแห่งความดีใจน้ำตาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปหลายคนจะเม้นว่าบุ๋มไปลงพื้นที่อ่ะเอ่อ เป็นห่วงลูกไหมบุ๋มเป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแต่มันไม่ใช่ว่าบุ๋มมองตัวเองสำคัญอยู่คนเดียวทหารทุกคนก็มีลูกเล็กเช่นเดียวกัน ทุกคนก็เสียสละเช่นเดียวกัน ตอนนี้มันไปข้างหน้าได้อย่างเดียว เพราะว่าคนข้างหลังที่รอดันหลังเราอยู่ไปคุณบุ๋มเอาอีกช่วยตรงไหนอีกบอกได้เลยนะ เดี๋ยวส่งของให้นะ เหมือนที่อสมทที่เนี่ย ที่แบบเวลามีอะไรก็เอาของมาลงนะ เป็นจุดรับของให้อย่างเงี้ย คือทุกคน support บุ๋มมากขนาดนี้บุ๋มถอยไม่ได้ มันทำให้บุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มต้องไปข้างหน้าต่อ
ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนกองทัพทหารจากมูลนิธิองค์กรทำดี ต่อให้จะบุกป่าลุยน้ำยากลำบากแค่ไหนก็ไปถึง มีการระดมกำลังทรัพย์จากคนบันเทิงและประชาชนทั่วประเทศ กระจายกำลังเปิดโรงครัว ห้า จุด ปรุงอาหารวันละสามมื้อให้ทหารกว่า เจ็ดร้อย นายตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา พร้อมทั้งนำโฉนดที่ดินส่วนตัวกับสามีก๊อตอาทิตย์จำนวน สี่ ไร่ ไปจำนอง สร้างบังเกอร์หลบภัยตลอดแนวชายแดนมูลค่ากว่า สองจุดห้า ล้านบาทรวมทั้งเปิดทางเท้าสร้างถนน จนทหารเห็นตรงกันว่าขอตั้งชื่อถนนเส้นนี้ว่าถนนปนัดดาค่ะ ซ้ำแม่บุ๋มยังต่อสู้กับ fake news ที่กุข่าวกล่าวหาว่าเสียชีวิตในระหว่างลุยหน้างานอยู่หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นกำลังใจดีเสมอ ขอพุ่งเป้าทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมมาตลอดค่ะโดยหลังจากนี้ปฏิบัติการยื่นความสุขให้กับผู้อื่นของมูลนิธิองค์กรทำดียังคงจะเดินหน้าต่อ โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำที่ต้องจับตาในหลายจังหวัดนั่นเองค่ะ
และตอนนี้ซีรีส์วายก็มาแรงมากๆเลยนะคะ บอยปกรณ์ค่ะ กระโดดมาเล่นกับเขาเรื่องแรกคำถามคือแล้วจะมี love scene หรือเปล่า
ประเดิมเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกก็ทุ่มสุดตัวไปเลยจ้า พระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์ที่เอ่ยปากว่ามีฉาก love scene กับหนุ่มเบนบัญญพลในเรื่องคมเดือนแมนเดตของผู้จัดหมูอาสวาซึ่งพระเอกคนดังบอกเล่นจริงจูบเองไม่ใช้ stand-in เห็นกันแบบจะๆระดับ โฟร์ เค ส่วนหวานใจอย่างสาวเฟย์ก็ไม่ต้องขออนุญาตเพราะอยากให้ไปเซอร์ไพรส์ตอนออกอากาศทีเดียวเลยค่ะ
ผมก็มีพูดตลอดว่าโอเค ผมมาเล่นซีรีส์วายอ่ะผมก็ใส่เต็มนะอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ว่าต้องแบบมากักกักว่าเออผมแบบ <laughs> อายุเยอะแล้วหรือว่าผมเคยเล่นซีรีส์ชายหญิงมาอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า พี่หมูก็จัดเต็มได้เลย
พี่เขาใส่เต็มแบบคือจริงๆเพราะว่าจากการที่แบบพี่เขาต้องคุมอาหารหรือแบบ เหมือนพี่เขาไป train หนักมากใช่ไหมพี่
อืมก็ต้องเรื่องร่างกายด้วยอ่ะมันเพราะฉาก love scene มันต้องถอดส้งถอดเสื้ออะไรเงี้ย
ขอน้องเฟย์ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องขออะไรคือมันก็เป็นการเอาจริงๆมันก็คือการแสดงก็คือการทำงานผมว่าเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคือ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นซีรีส์ boy love หรือซีรีส์วายซีรีส์ทุกเรื่องมันก็มีฉาก love scene หมดซึ่งมันก็คือการทำงานที่ผมทำมาตลอดเกือบยี่สิบปี เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องขออะไรเขารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเวลาลงภาพโปรโมทเขาเห็นบ้างเขาก็จะแบบแซวๆบ้างเล็กๆน้อยๆแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
ผมผมมองว่ามันก็เหมือน ก็อย่างที่พี่เขาบอกก็เป็นนักแสดง
ครับ
มันก็มันก็คือทำแล้วมันก็จบในตัวซีรีส์
ในการทำงานอ่ะอืม
ใช่ เพราะว่ามันก็ในเรื่องมันก็เล่าถึง เหมือนบุคคลสองคนที่เป็น สมมติ
ครับ
ขึ้นมา
ใช่
ซึ่งเขาก็มีความรักกันมันก็เป็นเหมือนเออเป็นในตามซีรีส์
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติดูไปแล้วคนจะอินในความสัมพันธ์ของคู่เราก็คืออินในความสัมพันธ์ของหมอนน่องกับสสวีหรือมันจะแบบรู้สึกจิ้นจะอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็
อืม อืม กับสสวี
ก็ไม่ติดนะ
ส่วนที่เห็นหนุ่มบอยผอมลงไม่ใช่เพราะเครียด แต่เจ้าตัวกำลังฟิตหุ่นปั้นร่างทอง เพื่อไว้โชว์ในซีรีส์เรื่องถัดไป ส่วนจะฮือฮาเบอร์ไหน หนุ่มบอยบอกว่ารอติดตามกันเองเร็วๆนี้นะจ๊ะ
น้องซีพฤกษ์ค่ะ ก็เพิ่งจะเมื่อวานนี้ happy birthday ครบ สามสิบสาม ขวบไปนะคะ ไม่รู้ว่าได้ของขวัญจากคู่จิ้นน้องนุนิวหรือเปล่านะ
เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดอายุ สามสิบสาม ปีไปเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับหนุ่มซีพฤกษ์ที่ปีนี้เจ้าตัวจัดกิจกรรมไลฟ์พูดคุยกับเหล่าซันชายเหมือนทุกปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งยังถูกคู่จิ้นคู่ใจนุนิวชวรินทร์มาร่วมเซอร์ไพรส์ในไลฟ์อีกด้วย งานนี้นุนิวยังมาพร้อมกับของขวัญสุดพิเศษ ชนิดที่ว่าหนุ่มซีถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นของขวัญที่แพงกว่าที่เจ้าตัวซื้อให้นุนิวซะอีกค่ะ
คนทำโปรเจกต์มีคนทำคลิปมีซุ้มเงินเยอะมากฮะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support ด้วยครับผมเขามาเขาหลอกผม ว่าเขากลับบ้านวันนั้นคือเราไปถ่ายรายการด้วยกันเขาแบบหลอกตายใจสนิทเลยเพราะว่าเขาให้ของขวัญก่อนที่ผมจะมาสตูดิโอ แล้วอยู่ดีเขาโผล่มา ใช่แล้วเขาโผล่มาแล้วก็มาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดครับผม มีของขวัญฮะคือผมซื้อเครื่องประดับให้เขาเขาก็เลยซื้อเครื่องประดับให้ผมต่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้ที่หนุ่มซีอยากจะมอบให้แฟนเพลง ก็คือสถานีอกหัก เพลงใหม่ล่าสุดของเจ้าตัวที่ดึง The Toys มา produce เพลงให้ ไปหาฟังได้แล้วทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ
แล้วก็เนี่ยพวกเราอ่ะซื้อบัตรกันหรือยัง คอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงยอดเพชร สิบเอ็ด กะรัตนะคะ ศิลปินคุณภาพทั้งนั้นเลย รวมทั้งคุณอาวินัยพันธุรักษ์ด้วยค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงไทยสากลประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วินัยพันธุรักษ์วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี คือหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุง ยอดเพชร สิบเอ็ด กะรัตครั้งที่สอง ตอน Timeless Legend Eternal Melodies โดยในวันที่ถ่ายโปสเตอร์อาวินัยเล่าว่าจริงๆแล้วไปไหนมาไหนก็ขับรถเองมาตลอด และไม่ใช่แค่ขับรถเก๋งเท่านั้น บางครั้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพราะการจราจรที่ติดขัด เรียกว่าเป็นสิงห์นักบิดตัวจริงเสียงจริงเลยละค่ะ
ขับรถเนี่ย ระวังและต้องระแวงด้วยนะครับต้องเผื่อใจด้วย เราก็ไม่ได้พุดปัดพุดปัดหรอกแต่ว่าเรามีสัญชาตญาณเพราะขับรถมานานเรารู้ว่า มันควรจะสมมติฝนตกเนี่ยมันควรจะเร็วไหมก็ไม่ควรเร็วนะครับจะเลี้ยวตรงไหนก็ต้องเบารถทำนองเนี่ยฮะระวังและต้องระแวงด้วยคาถานี้ผมให้ลูก ให้ลูกท่องอยู่เสมอซึ่งก็ปลอดภัยดี
จริงกลัวไหมครับพออายุเยอะแล้วขับรถเอง
โอ้ผมไม่กลัวเลย นะครับเพราะว่าขับรถมานี่ ห้าสิบกว่าปีมั้งห้าสิบหกสิบปีแล้วมันมันชินแล้วเพอเรามีประสบการณ์ในการที่จะต้องเคลื่อนไหวนะครับการเคลื่อนไหวที่จะต้องดูแลขณะที่เราขับรถเนี่ยสติที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ ไม่ไม่ประมาทอันนี้สำคัญที่สุดผมชอบขับรถครับมอเตอร์ไซค์ผมก็ขี่นะเรื่องของอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นของโปรดที่ผมเรียนหนังสือผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะ แต่ขณะนี้ผมอยู่แถวลำสาลีเนี่ยมันติดมากๆรอบๆบ้านผมผมก็ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระปาปังเล็กน้อยแต่ว่าไกลๆเราไม่ได้ไปหรอกนะครับเราต้องการความรู้สึกนั้นนะเราฟีลมันเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องเอ่อเรื่องต่างจังหวัดถ้าไปไกลๆแล้วไปเครื่องนะครับรัศมีร้อยสองร้อยกิโลนี่สบายๆอยู่แล้ว
ครอบครัวมีห้ามไหมอาขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่มีใครห้ามผมหรอกเพราะว่าเขารู้ว่าผมผมเนี่ยเอ่อเคร่งเคร่งครัดในเรื่องการระมัดระวังอยู่แล้ว
เรียกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปียังแจ๋วนะคะ ใกล้ไกลแค่ไหนก็พร้อมขับรถไปมอบความสุขให้แฟนเพลง ใครที่ยังไม่มีบัตรรีบไปจับจองบัตรกันได้กับคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุง ยอดเพชร สิบเอ็ด กะรัตครั้งที่ สอง ตอน Timeless Legend Eternal Melodies ที่รวบรวมอีก สี่ ศิลปินแห่งชาติ สุดาชื่นบาน รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส จินตนาสุขสถิต วิรัตอยู่ถาวร พร้อมด้วยศิลปินแห่งตำนานเพลงลูกกรุง วิชัยปุญญยัน จิตติมาเจือใจ สารวณีโพธิเทศ อุมาพรบัวพึ่ง ทิพวรรณปิ่นพิบาล และศิลปินยอดเพชรรุ่นใหม่ สปายภาสกร รวม สิบเอ็ด ศิลปิน ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ณ โรงละคร เอ็ม เธียเตอร์ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ในเวลาบ่าย สองโมงตรงค่ะ
พรุ่งนี้เราจะกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันใหม่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ คืนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ